นี่มาดูธรรมะที่ควรรู้ยิ่งเลยนะในหน้าสามสิบแปดข้อสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ธรรมะเจ็ดอย่างที่ควรรู้ยิ่งก็คือนิทสวัตถุเจ็ด นิทสะนี่แปลว่าไม่ใช่สิบวัตถุนี่แปลว่าเหตุเนี่ยนะเหตุที่ไม่เรียกว่าสิบหรือเหตุที่ไม่ใช่สิบ วัตถุศัพท์นี่แปลได้เยอะนะวัตถุเนี่ยถ้าเรียนตามอภิธรรมสังหะจะแปลว่าที่อาศัยเกิดของ จิตใช่ไหมแต่ตรงนี้วัตถุตัวนี้แปลว่าเหตุ นิทัสสะ นิบวกทัสสะนินี่แปลว่าไม่ใช่นะปฏิเสธทัสสะแปลว่าสิบไม่ใช่สิบวัตถุแปลว่าเหตุเหตุที่เรียกว่าไม่ใช่สิบ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีฉันทะกล้าในการสมาทานสิกขาและไม่ปราศจากความรักในการสมาทานสิกขาต่อไปอันนี้สำคัญนะ จะเห็นว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมในศาสนานี้จะเป็น พวกว่าสิกขาสมาเนติพัชฉันโทโหติหมายถึงว่า มีความรักอย่างแรงกล้าในการสมาทานสิกขาไม่ใช่เจริญสิกขาแบบทิ้งๆขว้างๆนะไม่ใช่แต่มีใจรักอย่างแรงกล้าพอใจอย่างเต็มที่เลยนะเต็มใจที่สุดในการเจริญ แล้วก็ไม่ปราศจากความรักด้วยนะหมายว่าไม่รู้จักเบื่อในในสิกขาเลยนะเห็นสิกขาเนี่ยมีคุณมากมีอานิสงส์มาก แล้วสมาทานต่อไปสมาทานที่จะประพฤติต่อไป อรรถกถาอธิบายว่าเป็นผู้มาตามพร้อมด้วยความรักอันตนบรรลุแล้วในการบำเพ็ญสิกขาในวันรุ่งขึ้นเป็นต้นต่อไปในอนาคตอันนี้ขยายตามอรรถกถาสังคีติสูตรทีฆนิกายปาติกวรรคเพราะฉะนั้นในทสุตตรสูตรไม่ขยายเพราะขยายสูตรก่อนแล้ว ในสังคีติสูตรหมวดเจ็ดเนี่ยนะ เพราะ ผู้ที่จะมีนิทสาวัตถุเนี่ยนะหรือเหตุไม่ใช่สิบเนี่ยข้อแรกก่อนว่าใจรักอย่างแรงกล้านะในการสมาทานสิกขาคือไตรสิกขานะสมาทานทั้งอธิศีลสิกขาสมาทานอธิจิตสิกขาสมาทานอธิปัญญาสิกขา อาทานเนี่ยอาทานะก็เหมือนกับอุปาทานนะนะแต่ว่าอาทานะแปลว่าการถือถือเอาเนี่ยนะคืออันนี้ถือไว้อย่างแรงเลยนะใจรักแล้วก็ถือถือแบบถือเอาจริงเอาจังอ่ะนะแต่ไม่ใช่ถือโดยความเป็นของเที่ยงอ่ะนะแต่ว่าถือในฐานะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของมีคุณเป็นของมีคุณที่จะต้องเจริญต้องพอกพูนต้องทำให้มาก แล้วก็ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายนะมีความรักอย่างยิ่งในในสิกขาอันนั้น ถ้าขยายตามอรรถกถาก็คือว่าวันนี้มีใจรักในสิกขาอย่างนี้ไม่เบื่อหน่ายในสิกขาฉันใดพรุ่งนี้ก็ต้องเป็น อย่างนั้นเหมือนกันนะคำว่าต่อไปนะพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะต้องเป็นอย่างนี้ คือมีใจรักแรงกล้าในสิกขาเหมือนวันนี้ ไม่เบื่อหน่ายในสิกขาเหมือนวันนี้แล้วก็จะต้องยิ่งขึ้นไปกว่านี้ใช่ไหม เอาไหมคุณบุญชูถ้าไตรสิกขาวันนี้นะหยุดอยู่แค่นี้พรุ่งนี้ก็จะได้เท่านี้อีกปรืนนี้ก็จะได้เท่านี้เอาไหม ไม่เอาใช่ไหมก็ต้องการความเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไปจะต้องสูงขึ้นดีขึ้นสิกขาต้องพอกพูนมากขึ้นเพราะฉะนั้นอุโบสถนี้ก็ต้องรักษาศีลแปดใช่ไหมไม่ใช่อยู่วันไหนก็ห้าเท่าเดิมหมดอย่างนี้ก็สิกขาไม่ได้เพิ่มพูนอะไรเลย แต่ก็หลายท่านก็รักษาอยู่แล้วนะ ต่อไปนะข้อสองมีฉันทะกล้าในการพิจารณาธรรมะและไม่ปราศจากความรักในการพิจารณาธรรมะต่อไป ธรรมะนิสันติยาเนี่ยการพิจารณาธรรมะอันนี้หมายถึงการเจริญวิปัสสนา คือมีความพอใจอย่างแรงกล้าฉันทะเนี่ยนะเต็มใจอย่างเต็มที่ในการเจริญวิปัสสนาถ้าจะว่าให้ตรงก็คือมีความสุขกับการเจริญสัญญาเจ็ดประการอย่างที่กล่าวไปก็ได้ มีความสุขในการเจริญอนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญาเนี่ยใจเนี่ยมีความรักไม่เบื่อหน่ายในการเจริญวิปัสสนาแบบนี้ไม่เบื่อหน่ายในการเจริญกุศลสัญญาเหล่านี้เลย แล้วก็มีใจรักในการพิจารณาธรรมะต่อไปด้วยนะวันนี้เป็นอย่างนี้พรุ่งนี้ต่อต่อไปอนาคตต่อไปก็ใจรักที่จะเจริญแบบนี้ต่อไปอีก ทำไมเขาจึงใจรักที่จะเจริญนะนะเขาบอกว่าเหมือนคนที่ทำอะไรแล้วกำไรมันดีใช่ไหมเห็นคุณแล้วทำไงต่อไป แม้มีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็เหมือนกันพอกุศลเนี่ยนะพอเกิดขึ้นขนาดนี้เห็นคุณขนาดนี้พรุ่งนี้ต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วจะไม่เบื่อหน่ายนะสมาทานให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นก็ข้อแรก เน้นไตรสิกขาสามข้อที่สองเน้นวิปัสสนาพอข้อที่สามเนี่ยนะเน้น กำจัดสมุทัยแล้วนะข้อต่อไปว่ามีฉันทะกล้าในการกำจัดความอยากและไม่ปราศจากความรักในการกำจัดความอยากต่อไปคือมีความสุขมากกับการละกิเลสนะงั้นเถอะ <laughs> มีความสุขในการละกิเลสมีความสุขในการละตัณหามีความสุขในการปราบตัณหาเนี่ยนะไอ้คำว่ากำจัดในที่นั้นหมายถึงปราบนะแหมดีมากเลยนะปราบตัณหาได้หน่อยหนึ่งก็ดีใจปราบมากขึ้นยิ่งดีใจมีความสุขกับการละตัณหาว่างั้น มีใจรักอย่างแรงกล้า ข้อที่สี่บอกมีฉันทะกล้าในการหลีกออกเร้นปฏิสัลลาเนเนี่ยนะ คำว่าหลีกเร้นก็ปฏิสัลลานะหมายถึง กายวิเวกเป็นต้นเนี่ยนะคือมีความสุขกับกายวิเวกว่างั้นเถอะมีใจรักอย่างแรงกล้าในกายวิเวกไม่ปราศจากความรักในการหลีกออกเร้นอยู่ต่อไปไม่เบื่อในการอยู่ผู้เดียวไม่เบื่อในการเจริญจิตตวิเวกอุปธิวิเวกแต่ตรงนี้เน้นไม่เบื่อในการ อยู่ผู้เดียวมีความสุขในการอยู่ผู้เดียว ก็คนที่อยู่กับพวกมากๆนะเจริญสิกขามากขึ้นไหมพิจารณาธรรมะมากขึ้นไหมกำจัดความอยากมากขึ้นไหมโดยมากนะ ไม่ใช่เลยนะเว้นไว้แต่สหธรรมิกหรือสหพรหมจรรย์ที่ที่ท่านมีใจรักอย่างแรงกล้าในสิกขาจริงๆเราจึงจะได้ปกติก็ ติรฉานกถาก็เริ่มไปแล้วใช่ไหมเรื่องหญิงเรื่องชายเรื่องถนนหนทางเรื่องบ้านเรื่องช่องเรื่องพระราชามหากษัตริย์การบ้านการเมืองก็เอาแล้วนะภาษาธรรมะใช้คำว่าติรฉานกถาหมดเลยแปลว่าคำพูดที่ขวาง ขวางอะไรบ้าง ขวางสวรรค์กับขวางนิพพานเพราะว่าถ้าจุติตรงนั้นนะ ก็ไปขวางแน่เหมือนกันเนี่ยไม่ไปตรง เพราะฉะนั้นก็ยินดีในการหลีกเร้นมีความสุขในการหลีกเร้น
ถ้าผมจัดความอยากต่อไป
คือเหมือนกับว่า คนที่กำจัดสมุฏฐานแห่งโรคนะ แล้วมันสบายตัวใช่ไหม แล้วก็อยากจะกำจัดไอ้ไอ้ตัวเหตุที่จะทำให้โรคเนี่ยนะพอใจมากที่จะไอ้กำจัดสมุฏฐานอันนั้นออกไป นี่ก็เหมือนกันเป็นคนที่มีความรักมากที่จะกำจัดกิเลสว่างั้นเถอะพอใจเต็มใจดีใจอย่างยิ่งที่ได้ กำจัดกิเลสอันนี้เป็นลักษณะของอริยวงศ์นะ เป็นการเอาอริยวงศ์มาแสดงอีกวิธีหนึ่งอริยวงศ์เนี่ยมีอยู่สี่ประการข้อแรก สันโดษในจีวรข้อสองบิณฑบาตสามเสนาสนะแล้วก็ไม่ยกตนข่มผู้อื่นเพราะการสันโดษเหล่านั้น ส่วนข้อที่สี่นี่ก็คือมีใจรักในการเจริญกุศลและละอกุศล เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็บอกว่าไอการกำจัดความอยากมีใจรักในการกำจัดความอยากคือเต็มใจในการละบาปที่สุดตัวอยากก็คืออกุศลวิตกนั่นเองก็คือกลุ่มอกุศลวิตกคือมีความสุขในการกำจัดอกุศลวิตกนะสมมติอกุศลวิตกคิดถึงอะไรแล้วใจมันเป็นบาปนะแล้วข่มมันได้ปราบมันได้กำจัดมันได้ไล่มันหนีจากจิตได้เนี่ยเขามีความสุขกันนะเคยเป็นไหมอกุศลมันเกิดขึ้นแวบหนึ่งขึ้นมาแล้วก็โอ้โหซัดเลยนะปราบมันเต็มที่สอนมันเต็มที่เชือดเฉือนเต็มที่เลยในขณะนั้นอ่ะเสร็จแล้วก็ดีใจมากที่กำจัดอันอกุศลอันนั้นได้ ก็เหมือนกับว่า คนอยากกินอาหารใช่ไหมแล้วหาเหตุผลจนไม่ต้องกินอาหารที่มีโทษแบบนั้นแล้วก็ดีใจเอออย่างเงี้ยต่อไปนะคิดแบบนี้อีกเรื่อยๆต่อไปนะข้อห้าบอกมีฉันทะกล้าในการปรารภความเพียรไม่ปราศจากความรักในการปรารภความเพียรต่อไป คำว่าเพียรในที่นี้ก็คือวิริยารัมภะวิริยารัมภะการปรารภความเพียร ความเพียรในที่นี้เนี่ยนะเราจะนึกถึงอะไรถ้าใช้คำว่าเพียรนะ เขาบอกว่าเพียรในที่นี้หมายถึงเพียรเนี่ย ถ้าพูดถึงก็แบ่งออกเป็นสองทางกายกับทางจิต เพียรทางกายและทางจิตถ้าเพียรทางกายเช่นการมาเดินเป็นต้นก็เพื่อที่จะ ออกจากถีนมิทะเป็นต้นเนี่ยนะสมมติว่านอนอยู่เนี่ยนะเพียรมาเดินหรือนั่งเป็นต้นก็ออกจากถีนมิทะถ้าเพียรทางใจก็เพื่อที่ออกจาก อกุศลธรรมทั้งหลายเพราะฉะนั้นเพียรทางกายและเพียรทางใจเพียรออกจากอกุศลและพอกพูนกุศลให้มากขึ้นนั่นเองเนี่ยนะก็บางคนเนี่ยเพียรทางกายมากแต่ใจนี่ไม่เพียรเลยมีไหม ก็นั่งมากเดินมากแต่นั่งอ่ะเป็นหลับ เดินนี่ก็เป็นฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยพวกนี้ก็กายเนี่ยเพียรแหละแต่ว่าจิตไม่ได้เพียรอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็เพียรทั้งกายและจิต นี่ต่อไปว่ามีฉันทะกล้าในสติและปัญญาเครื่องรักษาตนและไม่ปราศจากความรักในสติและปัญญาเครื่องรักษาตนต่อไป มีสติ มีปัญญาเครื่องรักษาตนเนี่ยสติปัญญาที่รักษาตนเนี่ยอยู่ที่ไหนตัวเองเนี่ยอยู่ที่ไหนที่จะต้องไปรักษา อยู่ที่ไหนก็คือชีวิตของเราอ่ะนะเมื่อการใช้ชีวิตเนี่ยนึกถึงสัมปชัญญะบัพพะไว้เถอะ มีอะไรบ้างชีวิตนะมีขาไปขามาใช่ไหมไปมาในอิริยาบถสี่ เมื่อไปมาก็ แลเหลียว เมื่อแลเหลียวเสร็จก็คูเหยียดเมื่อคูเหยียดขึ้นก็ทรงบาตรจีวรสังฆาติคือนุ่งห่มใช้สอยจับภาชนะแล้วก็กินดื่มเคี้ยวลิ้มขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะยืนเดินนั่งหลับตื่นพูดนิ่งเนี่ยนะก็อยู่เท่านี้ ทีนี้ไอในกิจกรรมทั้งหมดเหล่านี้ให้มีสติและสัมปชัญญะเป็นเครื่องรักษาตัวเอง รักษาด้วยข้อแรกสาธกะสัมปชัญญะรักษาด้วย สัปปายะสัมปชัญญะรักษาด้วยโคจรสัมปชัญญะและรักษาตัวเองด้วยอสัมโมหะสัมปชัญญะอย่างนี้จึงจะชื่อว่ามีสติมีปัญญารักษาตัวรักษาตนเนี่ยนะตนในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงไปรักษาคนอื่นนะรักษาตัวเองนั่นแหละ รักษาตอนไหนทวนอีกครั้งไปมา ในอิริยาบถสี่นะ แลเหลียวคูเหยียดเนี่ยนะเป็นต้น เพราะไม่ปราศจากความรักไม่ไม่ปราศจากความเบื่อหน่ายในการเจริญสติสัมปชัญญะเหล่านี้เนี่ยนะ คือมีความสุขในการเจริญสัมปชัญญะสี่ ทีนี้ข้อต่อไปนะว่า มีฉันทะกล้าในการแทงตลอดด้วยอำนาจทิฏฐิหรือความเห็นนะ ไม่ปราศจากความรักในการแทงตลอดด้วยอำนาจทิฏฐิต่อไป เพราะการแทงตลอดด้วยอำนาจความเห็นหรือแทงตลอดด้วยอำนาจทิฏฐิเนี่ยนะ หมายถึงเห็น มรรคทิฏฐิตัวนั้นหมายถึงมรรค มีฉันทะกล้ามีพอใจอย่างแรงกล้าที่จะให้มรรคเกิด ก็คือถ้าบอกว่ายินดีที่จะให้ปัญญาเนี่ยคิดเรื่องอริยสัจเห็นอริยสัจเนี่ยเป็นเป็นอัธยาศัยว่างั้นเถอะ อย่างผู้การว่าก็ถูกกันเลยคือเราเห็นเนี่ยอยู่กับทุกขสัจแต่ว่าไม่ค่อยเห็นทุกขสัจคือไม่มีใจที่อยากจะเห็นแบบนั้นให้มันมากว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้มีใจให้มีปัญญาแบบนั้นเพื่อที่จะเห็นว่านี้ทุกข์นะนี้สมุทัยนี้ความดับทุกข์นี้ข้อปฏิบัติให้มีความดับทุกข์นะมีใจอยากเห็นแบบนั้นมากๆนะพอใจที่จะเห็นแบบนั้นอ่ะ อันนี้แหละก็คือในนิททสวัตถุเจ็ดประการเพราะฉะนั้นอันนี้ควรรู้ยิ่งนะควรรู้ยิ่ง